สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูกรรณิการ์ เนียมงามนะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาเรียนรู้เรื่องการหารสั้นนะคะ การหารสั้นเป็นอย่างไรเรามาดูกัน จากตัวอย่าง 7,032 หารด้วย 8 เท่ากับเท่าไหร่ โจทย์ข้อนี้เราเรียก 7,032 ว่าเป็นตัวตั้ง และเรียก 8 ว่าเป็นตัวหารนะคะ วิธีการก็คือให้นักเรียนนำตัวตั้งไปเขียนไว้ในสัญลักษณ์แสดงการหาร เขียนไว้ด้านใน หลังจากนั้นนำ8ซึ่งเป็นตัวหารมาเขียนไว้ด้านนอกนะคะ ต่อมาค่ะ วิธีการพิจารณาก็จะคล้ายกับการหารยาวนั่นเองนะคะ ก็คือดูว่า 8 คูณอะไรได้ 7 8 คูณ 7 ไม่มีเนาะ8คูณอะไรได้ 7 ไม่มีทีนี้ขยับตัวเลขมาอีกหนึ่งตัว 8 คูณอะไรได้ 70 นะคะ8คูณอะไรคะ8คูณ8เป็น 64 เพราะฉะนั้นนำเลข 8 มาเขียนไว้ตรงนี้นะคะ เพราะว่าเราเปิดตัวเลขมาถึงเลข 0 เพราะฉะนั้นใส่คำตอบให้ตรงกับเลข 0 นะคะ8คูณ8เป็น 64 หลังจากนั้นนำ64 ไปลบออกจาก 70 ค่ะ ลบออกมาแล้วได้เท่ากับ 6 นะคะ นำ6มาเขียนไว้ตรงนี้ค่ะ โอเค จาก 3 ก็จะกลายเป็น 63 หลังจากนั้นนักเรียนดูต่อค่ะ ดูตรงนี้ค่ะ ดูเฉพาะตัวเลขตรงนี้นะ 63 8 คูณอะไรได้ 63 จะเห็นว่า 8 คูณ 7 เป็น 56 เพราะฉะนั้นให้เรานำคำตอบเลข 7 ใส่ด้านล่างตรงนี้8คูณ7เป็น 56 หลังจากนั้นเอา 56 มาลบออกจาก 63 ตัวนี้ นะคะ ลบออกมาแล้ว เหลือเศษเท่ากับ 7 ให้นำตัวเศษมาเขียนไว้ตรงนี้ค่ะ เศษ 7ใส่เลข 7 ลงไป จาก 2 ก็จะกลายเป็น 72 ต่อมาค่ะ ดูว่า 8 คูณอะไรได้ 72 จะเห็นว่า 8 คูณ 9 เป็น 72 นะคะ นำคำตอบเลข 9 ใส่ตรงนี้ค่ะ8คูณ9เป็น 72 ซึ่งเป็นคำตอบที่ตรงกับตัวนี้พอดี นั่นหมายถึงว่า สามารถหารได้ลงตัว คำตอบของโจทย์ข้อนี้ก็คือ 879 นะคะ นำคำตอบตรงนี้ไปเขียนตอบได้เลย ต่อไปดูตัวอย่างข้อต่อไปนะคะ 7,704 หารด้วย 6 เท่ากับเท่าไหร่ ตัวตั้งก็คือ 7,704 และตัวหารก็คือเลข 6 นะคะ เหมือนเดิมค่ะนำตัวตั้งไปเขียนไว้ในสัญลักษณ์แสดงการหาร และนำตัวหารไปเขียนไว้ด้านหน้านะคะข้อนี้เราจะใช้สูตรคูณแม่ 6เริ่มต้นจาก 6 คูณอะไรแล้วได้ 7 ซึ่งก็คือ 6 คูณ 1 ใช่ไหมคะใส่เลข 1 ตรงนี้นะคะ ใส่ให้ตรงกับเลข 7 ที่เราดูเมื่อสักครู่นี้ 6 คูณ 1 เป็น 6 หลังจากนั้น 7 ลบกับ 6 เหลือเศษ 1 ใช่ไหมคะนำเศษ 1 ไปเขียนไว้ด้านบนตรงนี้จาก 7 ก็จะกลายเป็น 17 6 คูณอะไรได้ 17 6 คูณ 2 เป็น 12 ใช่ไหมคะใส่เลข 2 ตรงนี้ ใส่เลข 2 6 คูณ 2 เป็น 12 เอา 12 มาลบออกจาก 17 เหลือเท่าไหร่คะ 12 ลบออกจาก 17 เหลือเศษเท่ากับ 5 นำเลข 5 มาเขียนไว้ตรงนี้ค่ะเหลือเศษ 5 จาก 0 ก็จะกลายเป็น 50 เห็นไหมคะ ต่อไปดูค่ะ 6 คูณอะไรได้เท่ากับ 50 6 คูณอะไรคะอ้าว 6 คูณ 8 เป็น 48 ใช่ไหมคะ 6 คูณ 8 เป็น 48 หลังจากนั้นเอา 48 ลบออกจาก 50 ค่ะ 48 ลบออกจาก 50 เหลือ 2 นำเลข 2 ไปเขียนไว้ตรงนี้นะคะ จาก 4 ก็จะกลายเป็น 24 แล้วตอนนี้ดูต่อค่ะ 6 คูณอะไรได้ 24 6 คูณ 4 เป็น 24 พอดีเลยใช่ไหมคะ6 คูณ 4 ใส่เลข 4 ตรงนี้ค่ะคำตอบ6 คูณ 4 เป็น 24 หารลงตัวพอดี เพราะฉะนั้น ตรงนี้คือบรรทัดคำตอบนะคะนำตรงนี้ไปเขียนลงในช่องคำตอบได้เลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ การหารสั้น